วันนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ดินสวยๆกันนะครับที่บ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ แปลงนี้นะครับก็อยู่ในที่พื้นที่ของหมู่บ้านหนองคันจามตำบลบ้านพริกนะครับบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับเป็นแปลงสวยๆเป็นที่ดินแบ่งขายนะครับพื้นที่ขนาดครึ่งไร่หนึ่งไร่นะครับแล้วก็สองร้อยตารางวานี่นะครับก็เป็นแปลงสวยๆแบบนี้นะครับไฟฟ้าประปามีครบนะครับถนนกว้างๆแบบนี้เลยนะครับนี่ถนนใหญ่ๆแบบนี้เลยให้เข้าออกได้แบบสะดวกสบายวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆของจริงเลยนะครับก็มีลูกค้าหลายท่านถามว่าอยู่ในเขตชุมชนไหมมีบ้านคนไหมเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆเลยครับนี่นะครับเดี๋ยวพาไปดูของจริงกันเลยนี่นะครับอันนี้นะครับก็มีเพื่อนบ้านนะครับเห็นไหมครับนี่เพื่อนบ้านอยู่ด้านหลังนี่นะครับก็อยู่ในเขตชุมชนมีไฟฟ้ามีประปานะครับมีธงสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับข้างเคียงก็จะเป็นพื้นที่ทุ่งนาโล่งๆลมพัดเย็นนะครับเห็นไหมครับดูธงเนี่ยพัดอยู่ตลอดเวลาทั้งวันเลยตรงนี้เป็นถนนนะครับถนนความกว้างกว้างมากเลยนะครับนี่แล้วก็ยาวไปติดถนนลาดยางเลยนะครับนี่ดูพื้นที่โดยรอบก็จะมีบ้านคนนะครับล้อมรอบไม่เปลี่ยวครับนะครับ อ่าตอนนี้ก็พามาดูช่วงท้ายแปลงนี่นะครับตอนนี้ก็ลูกค้าที่เข้ามาใช้พื้นที่แล้วนะครับตอนนี้ลงรั้วนะครับก็ลงเป็นรั้วลวดหนามนะครับนี่ราคาไม่แพงครับนี่ลูกค้าใช้พื้นที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะทำประตูปิดเปิด นี่นะครับเข้าออกทางด้านหน้านี่นะครับ เห็นไหมครับนี่ลงเป็นรั้วลวดหนาม อ่าตอนนี้นะครับก็ยังมีแปลงว่างอยู่นะครับใครสนใจอยากได้ที่ดินเงินผ่อนนะครับผ่อนสบายๆแล้วใช้พื้นที่ได้แบบนี้แวะเข้ามาดูกันได้นะครับนี่นะครับบ้านพริกบ้านนาผมพาไปดูนะครับที่นี่ก็ดินที่ดินถมไว้แล้วนะครับความสูงหนึ่งเมตร เป็นที่ดินที่ปรับถมไว้แล้วก็สามารถพร้อมใช้งานได้แบบสะดวกสบายเลยนะครับพร้อมใช้งานได้เลยเพราะว่าที่นี่ถมไว้นานแล้วแล้วดินค่อนข้างจะแน่นนะครับด้านหลังก็จะมีสระน้ำแบบนี้นะครับนี่จะเป็นสระน้ำไว้สำหรับพักน้ำนะครับใครที่ชอบรดน้ำต้นไม้ปลูกต้นไม้นะครับปลูกผักนะครับปลูกต้นไม้ใหญ่ใช้น้ำเยอะที่นี่เหมาะนะครับเหมาะมากๆเลยนี่นะครับใช้น้ำได้ตลอดทั้งปี นี่นะครับยาวไปถึงนู่นเลยครับ เห็นไหมครับนี่นะครับนี่ก็แปลงนี้นะครับก็ยังว่างอยู่นะครับเป็นแปลงสี่ ครับก็จะมีศาลานะครับแล้วก็จะมี terrace นี่นะครับ terrace terrace กลางน้ำนะครับไว้สำหรับลงไปนะใครที่ชอบเลี้ยงปลานะครับนี่นะครับเลี้ยงปลาให้อาหารปลานะครับก็สามารถใช้ทำเป็น terrace ยื่นออกมาระเบียงแบบนี้ได้นะครับนี่นะครับอยู่ใกล้ๆใกล้ชิดธรรมชาติแบบนี้เลยนี่นะครับเห็นไหม นี่นะครับมีสระน้ำนะครับมีสระน้ำมีปลา ครับแล้วก็มีพื้นที่ข้างเคียงนี่นะครับใครสนใจนะครับอยากได้ที่ดินสักแปลงหนึ่งนะครับพื้นที่ขนาดครึ่งไร่ปลูกบ้านพักสบายๆอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติแบบนี้นะครับที่บ้านพริกบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับรีบเข้ามาดูได้นะครับ นี่นะครับก็ตอนนี้ว่างอยู่สี่แปลงนะครับ ว่างอยู่สี่แปลงใครสนใจนะครับพื้นที่ขนาดครึ่งไร่ปลูกบ้านได้ใช้พื้นที่ได้เลยแล้วก็สามารถผ่อนได้นะครับผ่อนได้ยาวๆห้าปีใครสนใจนะครับรีบโทรหาเอกด่วนได้เลยนะครับศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าครับเงื่อนไขพิเศษราคาพิเศษแบบนี้นะครับ แล้วก็ผ่อนได้ด้วยมาเจอกันที่นี่นะครับบ้านพริกบ้านนาจังหวัดนครนายกครับสวัสดีครับ